ยินดีต้อนรับสู่ HK Auto Garage วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับรีวิวฉบับเต็มของ 2025 Isuzu V-Cross 6x6 รถกระบะสุดแกร่งที่ยกระดับสมรรถนะการขับขี่ออฟโรดไปอีกขั้น พร้อมด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและการออกแบบที่โดดเด่น หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่แข็งแกร่ง ทรงพลังและมาพร้อมฟีเจอร์ระดับพรีเมียม นี่อาจเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ ดีไซน์ภายนอกของ 2025 Isuzu V-Cross 6x6 ถูกออกแบบมาให้ดุดันและทรงพลัง กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวและทันสมัยไฟหน้าเลดถูกออกแบบใหม่เพื่อให้ความสว่างที่ชัดเจนขึ้น ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสภาพถนน ตัวรถดูแข็งแกร่งด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่รองรับยางออฟโรด เพื่อการยึดเกาะที่ดีเยี่ยมบนทุกพื้นผิว มาพร้อมกับระบบ 6 ล้อที่เพิ่มเสถียรภาพให้กับรถทำให้สามารถลุยเส้นทางสมบุกสมบันได้อย่างมั่นใจ ด้านท้ายของรถออกแบบมาให้รองรับการบรรทุกหนักยิ่งขึ้น มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าช่วยให้การเปิดปิดง่ายขึ้นโดยไม่ต้องออกแรงมาก ไฟท้ายแบบเลดดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มการมองเห็นและความปลอดภัยในเวลากลางคืน ภายในห้องโดยสารของ 2025 Isuzu V-Cross 6x6 มีพื้นที่กว้างขวางพร้อมความสะดวกสบายที่เหนือระดับ เบาะหนังแท้ระดับพรีเมียมมาพร้อม ระบบปรับไฟฟ้าและระบายอากาศช่วยให้การเดินทางไกลเป็นเรื่องสบายมากขึ้น แผงคอนโซลติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นไปอย่างราบรื่น นอกจากนี้ยังมีระบบเสียงระดับพรีเมียมที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดทำให้การเดินทางสนุกสนานมากขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้สามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้สะดวกโดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย ข้อมูลสำคัญของรถแสดงผ่านหน้าปัดดิจิทัลที่ดูทันสมัยและอ่านง่าย ผู้โดยสารตอนหลังได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น ด้วยพื้นที่วางขาที่กว้างขวางขึ้น พร้อมพอร์ต USB หลายตำแหน่งสำหรับชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่วยให้ห้องโดยสารเย็นสบายตลอดการเดินทาง หัวใจของ 2025 Isuzu V-Cross 6x6 คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด 3.0 ลิตรที่ให้พละกำลัง 250 แรงม้าและแรงบิดสูงถึง 600 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ให้การขับขี่นุ่มนวลและมีประสิทธิภาพมากขึ้น หนึ่งในจุดเด่นสำคัญคือระบบขับเคลื่อน 6 ล้อเต็มรูปแบบที่ช่วยเพิ่มแรงยึดเกาะและเสถียรภาพของรถ ทำให้สามารถขับผ่านเส้นทางที่ท้าทาย เช่นเนินสูงทางโคลนหรือเส้นทางขรุขระได้อย่างมั่นใจระบบกันสะเทือนได้รับการปรับปรุงใหม่ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ให้ความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความทนทาน ในด้านความปลอดภัย 2025 Isuzu V-Cross 6x6 มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูงเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบาย เช่น ระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลนและช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน กล้องรอบคัน 360 องศาช่วยให้การจอดรถและขับขี่ในพื้นที่แคบเป็นไปอย่างปลอดภัย โครงสร้างตัวถังแบบเหล็กกล้าความแข็งแรงสูง ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในกรณีเกิดอุบัติเหตุ พร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันที่ช่วยปกป้องผู้โดยสารจากการกระแทก สำหรับราคาของ 2025 Isuzu V-Cross 6x6 จะขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่นที่เลือก รุ่นมาตรฐานมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 1,800,000 บาท ขณะที่รุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์พรีเมียมและสมรรถนะสูงสุดอาจมีราคาสูงถึง 2,500,000 บาท รุ่นสูงสุดจะมาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ เช่นล้อขนาดใหญ่ขึ้นช่วงล่างที่ได้รับการอัปเกรดและภายในที่ใช้วัสดุระดับพรีเมียมมากขึ้น โดยสรุปแล้ว 2025 Isuzu V-Cross 6x6 เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักผจญภัยผู้ประกอบการหรือคนที่ต้องการรถกระบะที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร จุดเด่นของรถคันนี้คือระบบขับเคลื่อน 6 ล้อที่เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่เครื่องยนต์ทรงพลังดีไซน์แข็งแกร่งและเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ทันสมัย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่สามารถลุยได้ทุกที่และพร้อมรับมือกับทุกสภาพถนน ขอบคุณที่รับชมรีวิวนี้จาก HK Auto Garage หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากเราพบกันใหม่ในรีวิวต่อไปสวัสดีครับ